เวียดนาม5วัน4คืน EP นี้นะคะพิกจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองฮอยอันค่ะและเป็นการเดินทางปลดล็อกตัวเองอีกหนึ่งประเทศที่พิกเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวค่ะสาวมา2เืินแรกนะคะพิกเดินทางไปเที่ยวเมืองฮอยอันค่ะกับย่านเมืองดานังชายหาดมีคว้ลค่ะฮอยอันนะคะเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวที่ใช้คําว่าสวยได้เปลืองมากๆค่ะเมืองที่มีความโดดเด่นในส่วนของอาคารบ้านเรือนสีพาสเทลสีเหลืองสดใสค่ะสถานที่เที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ฮอยอันนะคะ เป็นเมืองที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกค่ะโดยยูเนสโกเป็นการเดินทางท่องเที่ยวที่สนุกและก็ง่ายมากๆค่ะพิกย้ายที่พักทุกคืนเลยค่ะทุกคนพร้อมแล้วไปเที่ยวกันค่ะการเดินทางค่ะพิกเลือกสนามบินใกล้บ้านนะคะสนามบินดอนเมืองทอม,มอิโนวันค่ะ ก่อนวันเดินทางนะคะพิกได้ไปแลกเงินค่ะที่ซูเปอร์ลิสสาขาเซ็นทรัลเอ m บ a s s y ค่ะ, Embassy, คะสาขาใกล้ๆที่ทำงานค่ะเลทค่อนข้างดีเลยแต่ก็แลกไว้ไม่เยอะค่ะแล้วก็ไปแลกเพิ่มที่ร้านทองย่านตลาดฮานค่ะ ผ่นตมอไทยนะคะผ่านจุดสแกนสัมภาระ,ะค่ะทริปนี้นะคะได้เกดเดินใกล้ๆเลยค่ะพิกใช้บริการของสายการบินแอร์เอเชียนะคะเที่ยวบิน FD 636ค่ะสามารถถือสัมภาระเครื่องได้ฟรีเจ็ดก,กิโลค่ะโดยซื้อบริการเสริมที่นั่งริมหน้าต่างนะคะ รวมกับอาหารค่ะเ,เป็นข้าวมันไก่อังเคล h ชินนะคะบวกกับอเมริกาโน่ค่ะซึ่งราคารวมตัวนะคะอยู่ที่ประมาณ4,000บาทค่ะซึ่งเป็นเที่ยวบินบินตรงใช้เวลาแค่เพียง1ชั่วโมง45นาทีค่ะ พอมาถึงสนามบินด้านันเต International Airport อาคาร2ค่ะให้เดินตามไป้ายได้เลยนะคะระหว่างทางเดินคือสวยมากเลยค่ะพอเดินมาถึงจุดตรงบันไดเลื่อนนะคะขวามือตรงนี้ค่ะจะเป็นต่อมอเวียดนามค่ะ ผ่านตอมอมาแล้วนะคะใครโหลดสัพพละมาก็มารับกระเป๋าได้เลยค่ะส่วนพีกไม่ได้โหลดนะคะตรงนี้นะคะจะมีจุดจำหน่ายซิมการ์ดค่ะแต่พิกใช้วิธีเปิดโรมิงนะคะถือว่าสะดวกสุดค่ะราคาไม่แพงด้วยเดินมาอีกนิดนะคะก็จะมาเจอกับด่านตรวจสแกนสัพพละค่ะผ่านจุดตรงนี้นะคะก็เดินออกประตูได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้พิกอยู่ที่สนามบินนานาชาติดานังน,นะคะและนี่เป็นการมาเที่ยวประเทศเวียดนามคนเดียวครั้งแรกนะคะเมื่อกี้ตอหมอไม่ถามอะไรพิกเลยอะขนาดเป็นแบบผู้หญิงมาเที่ยวคนเดียวนะและ้วก็ขนาดเป็นแบบผู้หญิงมาเที่ยวคนเดียวนะแล้วก็ที่สําคัญคือไม่ต้องกรอกอะไรเลยเคลขึ้นมาที่อยู่บนรถแล้วนะคะก็ไปที่หอยอั้นค่ารถท,ทั้งตีปนเงินไทยก็ประมาณ600บาทค่ะตอนนี้ก็กาลังจะเดินทางไปที่หอยนั้น อินนั่งหน้ากับคนขับเลยก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะจริงๆอ่ะถ้าใครแบบมากับเพื่อนนะคะ แร็ของทางดานังนะคะจะใช้ความเร็วได้ไม่เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะใช้เวลาเดินทางจากสนามบินดานังไปที่ฮอยอันประมาณ50นาทีเลยค่ะทุกคนแกฉันจ่ายเป็นเงินไทยนะ <laughs> ที่พักคืนแรกค่ะพีเข้าพักที่ซอนจางฮอยอันค่ะมาถึงก็เช็คอินก่อนเลยค่ะทุกคนพนักง,งานที่นี่สื่อสารภาษาอังกฤษได้เก่งมากๆค่ะฟังแทบไม่ทันเลยค่ะทุกคนบริการดีให้ข้อมูลดีมากๆเลยที่พักที่นี่ไม่มีลิฟต์นะคะแต่ถ้าแลกกับราคาและทำเลคุ้มมากเลยค่ะที่พักมีทีวีตู้เย็นตู้เซฟมีชากาแฟฟรีค่ะห้องน้ำก็มีอุปกรณ์ให้ครบนะคะถือว่าคุ้มมากๆกับราคาหลักร้อยค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เข้ามาที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะคือห้องพักอะ่ะมันจะแคบมากนะสาหรับคนที่มานอนคนเดียวนะคะเดี๋ยวพี insert ค insert ราคาให้อีกครั้งหนึ่งละกันนะเพราะว่าเป็นราคาหลักร้อยะคะ่ะคือถูกมากเหมาะกับการมาเที่ยวคนเดียวนะแล้วก็ไม่ได้ไกลจากเมืองเก่าด้วยคือมันก็จะแบบแคบแคบนิดนึงอะ่ะแต่ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าพีคมาค้างที่นี่แค่หนึ่งคืน เก็บของเรียบร้อยค่ะก็ออกมาเดินเล่นสำรวจเลยค่ะตอนแรกพีกเองก็งงๆนะคะทุกคนเพราะว่าไม่เคยมาค่ะแต่พอมาดูมุมสูงพีกเริ่มจับจุดทางเดินได้เลยค่ะที่พักพีคนะคะเดินไปเมืองเก่าได้ไม่ไกลนะใกล้สะพานญ,ญี่ปุ่นใกล้ตลาดกลางคืนเดินทางง่ายโดยไม่จําเป็นต้องใช้รถเลยค่ะสรุปก็คือประหยัดค่าแก็บไปได้เยอะเลยค่ะ เก็บบรรยากาศภาพรวมค่ะพิกออกรอบแรกช่วงบ่ายๆนะคะอากาศร้อนค่ะนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะมากเดินเล่นเก็บบรรยากาศมาให้ชมค่ะเดินมาเจอร้านมอส้าขคงเห็นคนต่องแถวเยอะมากเลย How much อ๋อโอเค this one 1นึ่งหมนแัรองนะคะ ร้านมอสนะคะเป็นร้านเล็กๆค่ะตามสไตล์ฮอยอันค่ะมีที่นั่งไม่กี่โต๊ะนะคะแต่ว่าตกแต่งน่ารักมากนะคะราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะตรงที่พิ่สั่จะเป็นน้ํำดอกบัวนะคะจะใส่แบบว่าสมุนไพรหลายๆชนิดนะหลอดก็ทํามาจากก้านบัวค่ะทุกคนน่ารักดีค่ะเงอท่วมเลยคือแบบร้อนมากเลยนะเมื่อกี้ไปนั่งเล่นข้างในมานิดนึงคืออากาศมันร้อน แต่ให้รีวิวตรงๆเลยคืออร่อยมากคือแบบเดินมาร้อนๆได้เลยสดชื่นมันเป็นน้ำสมุนไพรค่ะอ,อันนี้ใครเดินไม่ไหวก็สามร้อนนะคะก็ดีนะชิวดีอันนี้เป็นบรรยากาศภาพรวมนะคะคือระหว่างที่เดินมาทุกคนมันก็จะเป็นแบบ มีทั้งร้านขายของนะคะมีร้านคาเฟ่กือบเยอะมากออนี้ร้านนี้แบบชาวต่างชาตินั่งกันเยอะมาก เล่นมาเรื่อยๆก็มาเจอร้านกาแฟไฟโฟคอฟฟี่ค่ะอยู่ถนนกลางเมืองเก่าฮอยอันนะคะมีจุดเด่นก็คือดาดฟ้าชั้น3ค่ะทีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติชอบมาถ่ายรูปก,กันค่ะทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศคือชิลมากๆค่ะที่นี้เป็นเมโน,โน,โนูนะคะเมื่อกี้พีคสั่งเป็นแบบเมนูซิกเนเจอร์ของเขาเป็นกาแฟมะพ้าแปดหมาื่ 8, 000, 000นห้าองนะคะ มาแวะอยู่ที่ร้านกาแฟาก่อนนะคะคือแบบเดินเล่นนะคะเดินดูบ้านเมืองเขาเดินจนเมื่อยแล้วอะ่ะเป็นหลายกาแฟาที่แบบคนไทยชอบมากันแต่จริงๆก็ไม่ใช่แค่คนไทยหรอกพอเดินขึ้นไปก็ชาวต่างชาติเต็มเลยมีด่านฟ้าข้างบนนะคะแต่พอดีว่าอากาศมันยังร้อนก็เลยแบบลงมาดังทางล่างชั้นสองคือขนานมากเลยมี3มชั้นนะคะอันนี้บรรยากาศ มาสั่งออเดอร์ตรงนี้นะคะอันนี้แก้วนี้แปดหมื่นห้าพันดองนะก็เงินไทยประมาณหนึ่งรอยี่สิบาทค่ะพักก่อนจริงๆพี่ก็แบบเดินมั่วๆไปนะมันก็ไม่ไม่หลงนะคะทุกคนมันมีไม่ขี่ซอยเองพี่ก็เดินของพี่ไปเรื่อยๆก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ร้านคาเฟ่คือแบบอย่างเยอะเลยแต่ตอนนี้คือแบบร้อนไม่ไหวอันนี้ค่ะเวลาเดินข้ามสะพานมาใช่ไหมคะเขาก็แบบเดินล้อมาตรงนี้นะคะ่ะจะเป็นแบบสะพานญี่ปุ่นนะแต่ว่าเขาปิดนะคะปิดปรับปรุงอยู่คือเขาก็มีไกด์แบบเดินไปแนะนำนักท่องเที่ยวแหละคะ่ะแต่ว่าตู้ล้อคือเขากำลังก่อสร้างอยู่ แต่ละจุดคือมันไม่ได้ไกลกันมากนะแบบเดินได้เลยชิลๆอันนี้ด้านหลังนี่คือเป็นที่พักของผพกนะคะคือมันเดินไม่ไกลอะทุกคนเดินไปข้างหน้านิดเดียวแล้วก็เลี้ยวขวาไปข้างหน้าก็จะเจอในส่วนของเมืองเก่าเลย เดินทางง่ายมากอันนี้คือเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะคือสวยมากเลยอ่ะตลางวันว่าสวยแล้วกลางคืนนี่ค <the> ือแบบโอ้โหสวยมากข้างหลังก็หล่อมากจริงๆน้าต้องเตี่ยวเยอะไหมฮะน้า แม่น้ำทูบนค่ะจะมีกิจกรรมล่องเรือให้บริการหนักท่องเที่ยวนะคะนั่งเรือชมวิวเมืองมองเห็นอาคารแสงไฟสวยมากๆค่ะซึ่งพีคมองว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะถ้าใครจะมานั่งต้องแบบว่ามานั่งช่วงเย็นๆแบบพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะบรรยากาศใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆเลยค่ะอันนี้คือแถวนะคะ แถวต่อขึ้นเรือตอนแรกคือพี่ว่าจะจะ,จะลงนะแต่แบบเปลี่ยนใจแล้วลว่พนนี้ถ้ามาคนเดียวก็หนึ่งแสนห้าหมื่นดองนะครับตอนแรกอะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็บอกเอออยากจะมาล่องเรือแม่น้ำทูบอนสรุปคนมาหาศาลมากก็ขี้เกียจต่อคิวนะคะก็เก็บบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปบรรยากาศมาเดี๋ยวมาเดินตลาดกลางคืนดีกว่าเปลี่ยนแผนทุกคนดูดิอันนี้คือเขาต่อแถวกันนะ คนเยอะมากนักท่องเที่ยวเยอะมากนี่เป็นตลาดกลางคืนนะคะในมาร์เก็ตือตรงนี้ถ้าจะถ่ายรูปก,ก็คือเสียตังคประมาณ1,000งดองนะคะก็ไม่แพงนะคะทุกคนเมื่อกี้ให้ทางร้านเขาถ่ายให้ด้วยนะก็บอกเขาว่ามาเที่ยวคนเดียวนะเขาก็ถ่ายให้คือก่อนหน้าไปถ่ายร้านนึงเป็นผู้หญิงดูแลเขาไม่ยอมถ่ายให้พีกุ้ยเขาแคนนอดนา เออแต่ว่าร้านนี้เขาบอกโอเคเขาถ่ายให้พี่เราถ่ายสวยมากเลยโอเคเดี๋ยวพี่จะไปเดินเล่นข้างหลังต่อนะใครมาก็มาถ่ายได้นะทุกคนแค่หมื่นดองเองประมาณ15บาทไทยค่ะ แบรนด์เนมหอยอันแบรนด์เนมหอยอันอจริงใครมาเที่ยวอ่ะไม่ต้องเตรียมชุดมาก็ได้นะคะที่นี่ามีขายเยอะเลยเดินเข้ามาข้างในนดีดก็ส่วนใหญ่ก็คจะเป็นแบบของฝากอเสื้อผ้ากระเป๋านะคะเป็นแบรนด์เนมนะแบรนด์เนมหอยอัน <c oughs> คือก่อนหน้าก็เสพสื่อมาด้านลบเยอะเนาะ พอพีกได้มาสัมผัดเองคือมันไม่ได้แบบน่ากลัวผู้หญิงคนเดียวก็มาเที่ยวได้ค่ะนอกจากมีกิจกรรมแบบล่องเรือที่แม่น้ําแล้วนะแม่น้ําทูบนเนาะแล้วก็จะมีแบบว่ากิจกรรมรอยกระทงนะคะเป็นกระทงเขาขายอยู่นะคะ 40k เป็นเหมือนอาครีมโลค่ะไอศครีมโลลองดีกว่า นะที่มันติดกับตรงสะพานนะคะคนเยอะมากเลยอ่ะแล้วเขก็จะแบบมีที่นั่งอะยอ่ะนั่งกันแบบชิวๆสดชื่อนอยู่นะคะ่ออะ,คะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ60บาท50กว่าบาท60บาทอันนี้คือไปร้านที่อยู่หนะ้าปากซอยที่พักพีกนะคะ่ะ เป็นแนวเปิเ้เดี่ยวเนาะเดี๋ยอฟิกดูก่อนอ,อ,อันนี้ชิคเก้นมูเดอร์สามหมื่นดองนะคะ่ะน่อร์ชิคเก้นมาแล้วทุกคนสามหมื่นดองนะคะ่ะเออหน้าตาน่าทานอยู่นะอันนี้แบบแค่ชิมแบบยังไม่เติมอะไรนะนำ้ำซุปเขาพก็กลมกล่อมแล้วนะ มันเป็นไก่ฉีดข้างบนนะข้างในมันเป็นคล้ายๆแบบเส้นเส้นอะไร่นเส้นนี่เป็นมือเส้นค่ะประมาณนี้เทกเจอร์นะคะส่วนผสมเดี๋ยวพี่กินก่อนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะเดินเดินมาบอกว่ามีชาวต่างชาติมาขอถ่ายรูปพี๊พี่งงมากเลยเขาบอกว่าชุดสวยแต่ลืมถ่ายคลิปถ่ายไม่มาต๋วเตี๋ยวชามละสามหมื่นนะคะ 30ทีมเวลาจ่ายก็ดูแบนด์ดีๆแค่นั้นเองไม่ได้งงนะ Excuse me Thank you everyone บายบาายบาย เราเป็นวัดได้ช่วงเช้าคือดีอย่างหนึ่งนะคะคือแบบไม่ค่อยมีคนะคนจะน้อยมากฟิลยังไม่ตื่นเมื่อคืนคือแบบหนานแน่นมากจริงๆอันนี้บรรยากาศข้างหลัง บรรยากาศช่วงเช้านักท่องเที่ยวน้อยมากๆค่ะฟิลแบบนี้ผู้คนไม่มากจนเกินไปพีคชอบมากๆเลยรู้สึกสดชื่นได้พลังแต่เช้าเลยค่ะใครตื่นเช้าๆมาเดินเล่นถ่ายรูปคือได้อีกฟิลต่างจากเมื่อวานเลยนะตรงนี้นะคะอาจจะเป็นมุมสะพาน่ะแลนด์มาร์คที่ต้องมาถ่ายรูปก,กันเลยค่ะอันนี้พีกสั่งเป็นแบบนี้คอฟฟนะคะ35,000ดอลลาพ์ ก็ร้านจะอยู่ติดกับสะพานนะนก็เป็นแบบที่นั่งชิวๆชิวๆแบบเนี้ยดีเนาะได้มาแล้วนะคะเป็นกาแฟนมนะคะบรรยากาศดีนะ,ะฟิลคือดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นร้านกาแฟที่อยู่ติดกับริมแม่น้าชูโบนเลยแล้วก็แบบติดกับสะพานเลยคะ่ะนั่งดูวิวชิวๆตอนเช้านะคะ ยังไม่เดินไปไหนเยอะเพราะว่าเมื่อวานก็คือแบบสำรวจไปเยอะแล้วนะวันนี้ก็ขอนั่งพักชิลๆก่อนกาแฟาอร่อย35,000ดองค่ะอันนี้กินกาแฟาแก้วหนึ่งต้องใา่ตั่งเยอะขนาดนี้แลยเนาะ <c oughs> กลับมาเก็บของเช็คเอาท์ค่ะทุกคนก่อนกลับก็ขอหนึ่งรูปเท่ๆที่ล,ลึกค่ะ แกลบมุ่งหน้าไปที่ปักเก็ตโบทหอยอันล่องเรือกระดงค่ะ ถ้าใช้บริการรวมรถไปกลับแล้วก็ราคาตั๋วจากทางโรงแรมจะอยู่ที่350,000ดองนะคะแต่ถ้าไปหน้างานเลยก็เอาตรงๆก็ถูกชัดไปนิดนึงค่ะล่องเรือกระดงนะคะที่เวียดนามค่ะเป็นสถานที่ฮิตมากอันซีนไม่มีที่ไหนแล้วจริงๆนะคะแล้วก็เป็นจุดเช็คอินสําหรับนักท่องเที่ยวเลยค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมสนุกๆค่ะเขาจะพาเราอะค่ะออกไปเจอจุดกิจกรรมนะคะเสียงเพลงตืดต๊ดๆมากเลยค่ะพีคตัดเสียงสดออกนะคะทุกคนก็เดี๋ยว ลิปติดลิขสิทธิ์ค่ะก็เก็บบรรยากาศภาพรวมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ คลิป o ปเยอคลิปไปเยอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบริการดีมาก,ากาดีอ่ะแก่อีอกนี่เขาก็จะกลับมาส่งเรานะคะเท่า <c oughs> ที่พี่สังเกตอนะมันจะมีหลายจุดนะเหมือนกับว่าไม่มั่นใจว่าจะเป็นแบบจุดของทัวร์ของใครของมาหรือเปล่าอันนี้ถ้าใครมาเที่ยวก็อย่าลืมให้คลิปเขาบ้างนะคะ่ะคนพายเนาะเขาก็บริการเราดี Yeah. Thank you so much ด yes. ah, yes. no. okay. okay. ีมขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคบายบาย see you ขอบคุณค่ะ เอ <Hey>, <laughs> อันนี้คนขับรถของเรานะรอรอพีกนานเลยโอเค let's go เดี๋ยวเพีกจะไปที่พักใหม่ก่อนนั่งแกร็บยาวๆมาที่ดานังค่ะขึ้นสองเข้าพักที่ซาลาดานังบีชโฮเทลนะคะมีเวลคัมดิงด้วยพนักงานบริการดีเยี่ยมนะคะพีกประทับใจมากๆเลยค่ะ ห้องพักสะอาดมากค่ะตรงปกราคาไม่แพงห้องน้ําสวยนะคะอุปกรณ์ของใช้ในห้องน้ำคือมีครบเลยค่ะฟรีชากาแฟนะคะเตียงคิงไซส์ค่ะห้องกว้าง28ตารางเมตรนะคะฟรีอินเทอร์เน็ตไร้สายค่ะเอามีผลไม้วิวข้ามต้อนรับด้วยนะวิวแบบปังมากๆค่ะทุกคนเห็นวิวทะเลนะคะวิวเมืองรู้สึกคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายมากๆค่ะมาถึงจุดตรงนี้บอกเลยค่ะว่าแทบไม่อยากจะออกไปไหนเลยเป็นที่พักที่ใกล้ชายหา นะคะหน้าโรงแรมมีร้านสะดวกซื้อร้านกาแฟสะดวกมากๆค่ะเคอระหว่างนี้เราก็จะแบบเห็นตึกค่ะทุกคนตึกแบบรายล้อมเลยเลาะหาดนะคะริมหาดที่พักทั้งนั้นเลยนะ ใครมาเที่ยวก็คือเดินมาช่วงเย็นๆนะคะเพราะว่ามันไม่ร้อนครับชิลมากคือแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยถ้ามากลางวันนี่คือแบบคนจะน้อยจากที่พีกดูอยู่บนห้องพักนะก็ยืนดูอยู่ว่าเอ้ยมันไม่ค่อยมีคนก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเย็นๆช่วงเย็นพอลงมานี่แบบโอ้หนักท่องเที่ยวเยอะมาก เหมือนนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นเขาจะลงไปลึกไงเขาจะมีแบบเจ้าที่เรียกให้ขึ้นด้วยเพราะว่ามันอันตรายนะขึ้นค่อนข้างแรงค่ะหาดมีเคลนะคะเป็นหาดที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองดานังค่ะถือว่าเป็นชายหาดที่ยาวมากๆและมีเพียงแต่ความยาวเท่านั้นค่ะทรายของหาดยิ่งขาวสะอาดแล้วก็เนียนนุ่มค่ะน้ำทะเลสีฟ้าใสนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินเลยค่ะ งนีนะะ้จะเป็นวิวรถท็อปของทางที่พักค่ะสวยมากๆเก็บบรรยากาศยามค่ำคืนมาฝากค่ะฟิวพักผ่อนมากๆเลยส่วนมื้อเย็นของพิกนะคะคือง่ายมากๆค่ะากับการเดินทางคนเดียวก็กินมาม่ากับนมค่ะวิวสวยมากทุกคนเป็นที่พักที่มาถึงแล้วแบบไม่อยากออกไปไหนอะ่ะ คือเห็นทั้งทะเลเห็นทั้งเมืองคือแบบมันมันครบจริงๆก็คิดซะว่าเป็นแบบฟิลมาพักผ่อนก็นหลับวันนี้นะตั้งใจกินก่อนมาเมม่เขาอ,อร่อยนะตรงด้านหน้าที่พักมีมินิมาร์ตนะคะสวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคน ที่พักคือดีมากๆเลยคือพีคมาพักที่นี่มีความรู้สึกว่าฟิลของคนทํางานเนาะพอได้มาพักแบบเนี้ยมันรู้สึกว่ามันได้มาพักผ่อนเวียดนามทั้งหมดนอนที่นี่4คืนนะแต่ว่าที่พักคือย้ายทุกคืนเลยนะคะ <c oughs> ก็คืออยากได้ฟิลความหลากหลายนะอยากไปเก็บทำสถานที่ต่าง ก็สำหรับวันนี้ก็คือมาก็น่าจะตัดคลิปไปแบบเร็วๆนะเพราะว่ามาตรงนี้คือมาอยู่แค่ตรงทะเลนะไม่ได้ออกไปไหนคือฟิลมาพักผ่อนทุกคนก็ที่พักดีมากๆว่าเป็นทางเลือกนะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะค่ะราคาไม่ได้แรงจนเกินไปนะรับได้และที่สำคัญคือมันฟิลฟิลมันดีมากมาพักผ่อน เพราะว่าเมื่อวานอยู่ที่ฮอยอันก็คือแบบเดินเทียเท่ยวเยอะมากเหนื่อยแล้วนะคะก็วันนี้จะไปบานาฮิวเดี๋ยวพีกเราไ่กินข้าวเช้าก่อนเพราะว่าเขามีเป็นราคาที่พักที่รวมกับมื้อเช้านะคะถือว่าคุ้มค่ะเก็บบรรยากาศห้องอาหารเช้ามาฝากนะคะและนี่ก็เป็นลายอาหารเช้านะคะทุกคนแต่ว่าพีคอาจจะขอถ่ายไปแบบเร็วๆนะคะเพราะว่าเกรงใจนักท่องเที่ยวท่านอื่นค่ะอาหารสไตล์เวียดนามนะคะแล้วก็เป็นสไตล์แบบเบรกฟัตทั่วไปค่ะเก็บบรรยากาศแบบภาพรวม ะะเผื่อว่าใครสนใจมาเข้าพักค่ะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะอาหารบางอย่างนะคะพี่ก็ไม่รู้จักค่ะทุกคนตักมาแบบมัวๆนะคะแต่ก็อร่อยดีนะพี่ก็นั่งกินแบบชิวๆไม่รีบเลยค่ะคิมีเ็อ์รเอ อเช็คเอาท์นะคะขอฝากกระเป๋าหนึ่งชั่วโมงค่ะออกมาเดินเล่นริมหาดรอ,น,อน้องนนะคะที่กําลังเดินทางมาค่ะเอาจริงๆพีกก็ดือ้อจริงๆนะเอาไปว่า2องคืนสุดท้ายนะคะมีเพื่อนเที่ยวแล้วนะคะอันนี้คือก่อนจะขึ้นบาร์นาหิวเราก็มาแวะที่มินิบาทกันก่อนนะคะเพราะว่าของบนบาร์นาคือแพงมากทาง คนในพื้นที่เขาแนะนําเลยว่าให้เราอะมาซื้อของข้างล่างขึ้นไปได้เลยนะคะแล่เราไปดูมินิมาร์ทก่อนว่ามีอะไรบ้างคือที่นี่เขาจะไม่มีเซวนะทุกคนจะเป็นมินิมาร์ทนะคะก็เขาบอกว่าเฉพาะน้ําเปล่าอ่ะบนบาน่าฮิวอ่ะขายไปขายอยู่ที่ราคา30,000ืดองเลยนะแต่ถ้าน้ำเปล่าข้างล่างอะห0พันหกพนดองคือมันจะต่างกันมากหากใครเป็นสายท่องเที่ยวแบบประหย,ยัดก็อย่าลืมมาแวะมินิมาร์ทซื้อของขึ้นไปก่อนนะคะ อันนี้น้องๆนะเพิ่งบินมาถึงเลยคือเรามาจอยกันวันสามตัวนี้แน่หมุนแน่หมุนเถิงเถิงต้นเเห็นไหมเห็นไหมงหลังๆนะเถิงต้นนี้หมุนที้าทุ่มน้องๆเพิ่งบินมาถึงเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันที่บานาอิลนะคะอันนี้คือคนขับรถเราสปีกไทยเก่งมากโอ้โขอ่อนน่อยดีมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันนะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะครั้งแรก <c oughs> แต่อันเขินเลย <c oughs>